ยังไม่ได้นำโดยเฉพาะเสื่อหมอนนะครับเสื่อเป็นหมอนนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเครื่องเสียงครับ
ก็หลายๆท่านนะครับได้ลงรายชื่อเอาไว้นะครับก็ยังไม่ได้นำมานะครับ
บุญกฐินครับผม
ยังไม่ได้นำมาก็เชิญเลยนะครับท่านนำมานะครับท่านนำมาเราก็จะได้ลงนะครับลงบัญชีเอาไว้นะครับลงบัญชีเอาไว้นะครับครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที
ขุมพลังที่ใช้ค่รับ
ท่านได้มีจิตศรัทธานะครับร่วมบริจาคนะครับสมทบ
ที่ใช้เป็นวาเทคครับ
ร่วมบริจาคนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับอย่างที่ผมได้เรียนนะครับสำหรับกฐินนั้นนะครับอยู่วัดนะครับจะทอดได้แค่ครั้งเดียวนะครับอย่างวัดบ้านเรานะครับอย่างวัดบ้านเรา
3,600 IMS เสียงไม่อาจจะอยู่ไกลไปหน่อยครับ สัญญาณไม่ถึง
อย่างนี้นะครับเราก็จะทอดนะครับเราก็จะสำหรับพระเดชพระคุณเจ้านะครับก็จะ
เพิ่มเติมจากปีที่แล้วคือ power เพิ่มอีก1แท่นครับ
รับได้แค่
power อีก 1แท่น
กฐิน แค่วันพรุ่งนี้นะครับแค่กองเดียวนะครับแค่กฐิน
เป็น มอนิเตอร์ครับ NPE ประกอบ
เขาเรียกว่ากฐินหนึ่งกองนะครับและก็กฐินนะครับกฐิน
power เพิ่มอีก1 แท่น
ที่จะทอดบ้านเรานะครับ
จากปีที่แล้วก็เป็น mix
รับได้ครั้งเดียวนะครับ
ครับผม mix
รับได้ครั้งเดียวนะครับ
power
วันต่อๆไปนะครับ แม้ว่าเจ้าภาพคนไหนนะครับที่จะมาทอดกฐินนะครับมีเงินเป็นล้านเราก็ไม่สามารถที่จะรับได้นะครับยกเว้นนะครับยกเว้นเป็นผ้าป่านะครับสำหรับผ้าป่านั้นเรา ทอดได้ทุกวันนะครับทอดได้ทุกวัน
ไฟพอนะครับ
เว้นวันวันเว้นวันวันเว้นวันหรือวันหนึ่งจะ3-4 ต้น5 ต้นนะครับก็ยังได้นะครับสำหรับ
ระบบเสียงก็ประมาณนี้ครับ
ผ้าป่านะครับ ไม่เหมือนกฐินนะครับแต่สำหรับกฐินนั้นนะครับก็จะ
ตู้ก็เหมือนเดิมครับ F-Horn ครับผม
มีแค่
ยังไม่มีเงินเปลี่ยนครับ
กองเดียวนะครับ มีแค่ต้นหนึ่งนะครับที่เราจะ
<laughs> เสียงกลาง ก็ตัวเดิมครับ
ทอดได้นะครับทอดได้ครับวัดหนึ่งนะครับ
เสียงกลางก็ตัวเดิมครับผม
วัดหนึ่งเราทอดได้แค่ครั้งเดียวนะครับแต่ระยะเวลานะครับระยะเวลาของการทอดกฐินนะครับก็กำหนดเอาไว้ที่ 1 เดือนนะครับ1
มอนิเตอร์ก็
เดือนตั้งเริ่มตั้งแต่
เหมือนเดิมครับ
วันแรม1ค่ำนะครับเดือน11นะครับไปถึงวันเพ็ญเดือน12นะครับก็เดือนหนึ่งนะครับต่อจากนั้นนะครับก็
ชาชมตัวเดิมครับ
หมดเขตของกฐินหมดเขตกฐินนะครับก็จะเป็นฤดูกาลเป็นผ้าป่านะครับครับสำหรับหลังจากที่งานกฐิน
ตู้ยังเป็นตัวเดิมครับ
นะครับเราเสร็จสิ้นนะครับหลังจากงานกฐินเราเสร็จสิ้นนะครับเราก็จะมีอีกงานเราก็จะมีอีกงานหนึ่งนะครับงานหนึ่งนะครับก็เป็นงานปริวาสนะครับงานเข้าปริวาสนะครับสำหรับพระคุณเจ้านะครับที่ท่านจะมาเข้าปริวาสนะครับที่วัดบ้านเรานะครับก็คงจะ มี พี่น้องมีพระเดชพระคุณเจ้านะครับภายในตำบลของรถของเรานะครับก็อาจจะมาไม่ เข้านี้เบิร์ดเดย์เสียงนั่นนะ
ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาฟังเสียงแล้วกันครับ ตอนนี้ พิธีกร ประกาศอยู่นะฮะ ก็เครื่องเสียงบ้านๆครับผม เครื่องเสียงบ้านๆครับ คอร์สยังไม่เปลี่ยนครับ คอร์สตัวเดิมครับเพราะว่ายังไม่มีเงินเปลี่ยนครับ <coughs> ประมาณนี้ครับ
ก็ รับประทานอาหารนะครับที่โรงครัวเลยนะครับ รับประทานอาหารที่โรงครัวเลยนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่มาร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับทุกท่านเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ครับก็หลังจากที่งานกฐินนะครับเสร็จสิ้นนะครับ การกฐินเสร็จสิ้นนะครับเราก็จะมีงานต่อนะครับ มีงานต่อก็เป็นการ เข้าปริวาสนะครับของ พระคุณเจ้านะครับของพระคุณเจ้านะครับ ก็จะมีนะครับพระภิกษุสงฆ์นะครับที่ จำพรรษาอยู่ภายในตำบลกงรถของเรานะครับก็อาจจะมาร่วมนะครับมาร่วม ทำพิธีทำเข้าปริวาสนะครับครับสำหรับการเข้าปริวาสนะครับก็กำหนดเอาไว้นะครับคือวันที่ตั้งแต่วันที่ 22 นะครับตั้งแต่วันที่
เดี๋ยวคลิปหน้าพามาฟังเสียงครับผม